ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมก็ เดี๋ยวจะลงมือทำงานแล้วนะครับผม นะ นอน <laughs> งานคือนอนกลางวัน
นอนก่อน
นอนก่อน นี่เดี๋ยวเพิ่นสิเกี่ยวเข่าไหม
เออก็
วันนี้วันนี้จะเกี่ยวข้าวนะครับผม
เขาเกี่ยวเราไม่ได้เกี่ยว
เออเครื่องไอ้รถเกี่ยว
เราเกี่ยวอะไร
รถเกี่ยวข้าว
อืม
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ไว้ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้กันเด้อไว้ไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่เห็นทุ่งนา ป่าข้าวอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวเห็นแม่บอกว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงนะ ไม่รู้รถจะลงไหนนะ เที่ยงหรือบ่ายนี่แหละเขาจะมาเกี่ยวนะครับผมเนาะ
ได้สักร้อยกระสอบไหมพี่
ประมาณสักสี่ห้าร้อยนะ
สี่ห้าร้อยเลย
ตีไว้ประมาณสี่ห้าร้อยกระสอบ
โอ้ยมันได้รับไปขายแล้วเนี่ย
สี่ห้าร้อยกระสอบ ขนาดของพี่แค่นั้นนะมันยัง โอ้ยแปดสิบ
ที่ไหน
น่ะเจ็ดสิบนะนะตรงนั้นเจ็ดสิบกระสอบอันนี้ต้องสี่ห้าร้อยแล้วแหละ
ตรงนี้แปลงนี้แปลงเดียว
เอาไก่มาเลี้ยงไว้นี่ครับผมธุรกิจใหม่นะครับผมเลี้ยงไก่ขาย นะครับผมไก่หน่อยนะ ไก่ขนฟูนะครับผม ไก่ขนปุย
เมื่อคืนเห็นแสงอะไรแวบๆเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงไหนอะ
ด้านนู้นแหละด้านนู้นทางนู้นอ่ะมันก็จะมาจากเอ่อตรงนี้จะเป็นดอนหมู่บ้านเก่านะ
อืม
ด้านนี้จะเป็นหมู่บ้านเก่าอันนี้ก็จะเป็นป่าช้า
อืม
อ่าด้านนี้ป่าช้า แบบเห็นแบบลอยฟืบลอยสูงนะถ้าลอยต่ำๆเราก็จะรู้ว่าเป็นรถใช่ป่ะแต่นี่มันลอยสูง
อืม อืม
ลอยสูงแบบแบบยอดไผ่เลย เรามาแบบหายแถวๆนี้แหละป่าช้านั่นแหละ
โอ้โห
อันนี้ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านเก่าแต่ก่อนบ้านน้องแสง
ขนลุกเลยนะ
บ้านน้องแสงจะอยู่นี่นะ
ปวดขี้
บ้านน้องแสงจะอยู่นี่นะ
ครับ
บ้านน้องแสงจะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ด้านเนี้ยอยู่ที่เราขี่รถไปอ่ะ
ปกติเครื่องบินขึ้นด้านไหนนะ
ด้านนี้เครื่องบินอยู่ด้านนี้
เครื่องบินขึ้นด้านนี้
เออเครื่องบินเครื่องบินมันจะบินมาจากจากด้านนี้มันก็จะบินมาเรื่อยๆบินบินไปลงอุดรอ่า
แต่เมื่อคืนเห็นด้านนี้ อ่า
อันนี้คือด้านเครื่องบินเราจะมองว่าเป็นเครื่องบิน
ครับ
ถ้าจำได้ตอนน้องต้นอ้อมา
อืม
ที่พี่ไลฟ์สดอ่ะ
ครับ
ยังบอกว่าเอ้ยแสงอะไรแปลกๆลอยมาอะไรอย่างเงี้ยแสงเครื่องบินเครื่องบินจะบินทางโน้นไง
อ่า
แต่เมื่อคืนนี้มาทางนี้ไงกระพริบมับมับวับมาทางนี้
อืม
เออ มันก็เลยเอ๊ะแสงอะไรวะ
ไม่ไหวแล้วปวด
ปวดขี้
ขนลุกแล้ว
ปวดขี้
ขนลุก ขนลุกแล้ว
<laughs> ก็นั่นแหละมันก็เลยมาเพราะว่าแต่ก่อนในหมู่บ้านบ้านน้องแสงอ่ะพูดจริงๆคือแต่ก่อนน้องแสงอยู่นี่
ครับ
เขาก็ย้าย ย้ายขึ้นไปโน่นคือตั้งแต่สมัยก่อนนี่ก็คือชาวบ้านเขาจะแบบหา
อืม
ปลูกบ้าน ปลูกบ้านเขาเรียกว่าปลูกบ้านอะไรอะ ปลูกบ้าน อยู่ที่ลุ่มใกล้ใกล้แหล่งน้ำอืมใกล้แหล่งน้ำหมู่บ้านเก่าอ่าพวกมี
อืม อืม
บางแต่ก่อนนะตอนพี่เด็กๆอ่ะมีไถ ไถนาไถอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังเห็นถ้วยชามเก่าๆอยู่เลยเออ
ไม่ไหวแล้วพี่พี่
ปวดขี้ใช่ไหม
เจอกันใหม่นะครับ
<laughs> ปวดขี้ใช่ไหมโอ้ปวด อ่ะ เดี๋ยววันนี้จะเกี่ยวข้าวเฮ้ยเพิ่นสิเกี่ยวข้าวได้อมื้อนี้เด้อเดี๋ยวสิเบิ่งเกี่ยวข้าวก่อนค่อยเมื่อเนาะเฮาเนาะ เกี่ยวข้าวซอยเพิ่นก่อนค่อยเมื่อเนาะ เอาเลยฝากเฮ็ดงานของเฮา นะครับจะเกี่ยวข้าวตรงนี้นะครับใช้รถเกี่ยว นะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ เดี๋ยวเขาก็จะไม่เห็นปลาเขาแล้วโอ้ข้าวรวงข้าวสุกแล้ว อืม นี่นะครับผมบรรยากาศ พอส่วนพ่อใหญ่ทนนั่นก็พูดละครับผมอยู่หม่องเก่าครับ เฮ็ดเตียงนอนเว้นนะครับ พ่อใหญ่ทนเฮ็ดเตียงนอนเว้น บ่ฮ้อนแดดบ่พ่อ ครับพ่อใหญ่ทนก็ยังเฮ็ดเตียงคือเก่า เดี๋ยววันนี้เราก็วันนี้เราก็จะมาทำไฟนะครับผมให้เสร็จนะครับผมเดินไฟก็คือวันนั้นบ่าวเมื่อก็ทำไว้แค่นี้อะครับผมมันทำไม่เสร็จนะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ย สายไฟระโยงระยางอย่างเงี้ยมันก็ทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับผม บ่าวมืด
ดาเมจปะ
ฮะ
ดาเมจ เปล่าที่พูดประตูเลย
จ้าเอาก็ตีโค้งก็ต้องตีประตูแล้วนะพวกบ้าดิ ตีโค้งไว้บ่พอดีจักเทื่อจะได้มาตัด โอ้ นะครับผม บ่าวมืดนะครับร้านพ่อใหญ่พล นะครับเขาก็
เนี่ยลาเมจ
แต่ละเม็ดอ๋อ
ไหน
กันเลือด <laughs> กันเลือดแต้มเอานี่เด้สุดตัวหนังสือพอดีกับบีดบ้างนี่ตัวนี้บ้างนี่ เออเฮ้ยสลัดได้ไหม ร้านพ่อใหญ่พลเนี่ยอ่ะดูวิธีการดัดท่อจะเป็นอ่าที่ดัดท่อนะครับอ่านะครับอ่านี่ครับผม นะ เป็นเทคนิคนะครับผม โดยร้านพ่อใหญ่พลนะครับผมอ่ะงองอนี่ครับนี่ครับเทคนิคดัดท่อดัดท่อสวยๆเอ้ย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 เห็นไหมครับผมโค้งนะครับโค้งนะครับโค้งนะครับผม นะอ่า นี่หัวเข่าหัวเข่า เทคนิคใหม่นะครับ เอฟ ซี นะครับเทคนิคใหม่นั่น อ่าแล้วก็ดึงสปริงออกครับผมอ้าออกมาแล้วนะครับผมออกมาแล้ว <laughs> น่าตื่นเต้นตรงไหนวะ <laughs> นี่ครับ
เอามันไดวะ
เจอบันไดแล้วจะนั่งลานนี่ได้นั่งลานนี่เด้
แล้วต้องลานมากให้เราเขาบ่ได้เนาะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อนนะทำทำทำคนเดียวไปก่อนนะเออพี่ถ่ายคลิปก่อนนะ อืม <laughs> ต้องเอาเบรกเกอร์ข้างนอกออก ถ้าเอาเบรกเกอร์ข้างนอกออกไฟเขาก็บ่ได้ใส่เด้
เดี๋ยวพวกมั้ย
นะครับผมก็จะเดินสายไฟไหม เดินทางไหมเบิ่งดูครับเบิ่งมันเฮ็ดอุยุอายะไว้ครับเบิ่ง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 บ่าวมืดเฮ็ดไว้ครับผมหลานพ่อใหญ่พ้นนะครับเบิ่งมันเฮ็ดไว้ครับผม
เปล่า
โอ้ยเบิ่งเฮ็ดอุยุอายะอยู่ครับ
อ๋อได้ได้ซ้ำนี้นะ
เอฟซี นะ เบิ่งดูพุ่นนะ
สายง่ายแต่ว่า
มองยงมองแยกกับบ่มีเด้มองยงมองแยก
ไม่ยัง สิใส่ยังวะเดี๋ยว
ใส่กล่อง
ฮะ
ใส่กล่องแยก เอาละครับผมเตรียมถีบนะครับผมเตรียมถีบ
เนี่ยแก ง่วงแล้ว
ตัดสายนั้นออกเอาสายไม้ใส่เลยบ่
อืม
ฮะ เราเป็นว่าเกี่ยวหอเกี่ยวไงเรามาเนี่ยเนาะ
ก็เดินสายก่อน
ฮะ
โอ้เดินสายก่อน
อืม ก็เดินทอเนี่ยจะเดินทอเลยเนี่ยบ่ได้ตัดเลย
โอ้ติ
แต่จะมาเจาะเอาหัวนี้
อืม
เนี่ยหนาเนี่ยมันไม่เคยมาง่ายหมดเลย
มาเมื่อใดเขาจะเกี่ยวเมื่อใดปะเนี่ย
ฮะ
เขาจะเกี่ยวไอ้ตอนไหนปะเนี่ย
รถก็เขาว่า ว่าจะมาวันนี้นะตั้งสมาตอนไหน
โอ้นี่ครับผม เพิ่นสิเกี่ยวเขามื้อนี้เด้ เอฟ ซี
มันเกี่ยวไห่มัน ตอนบ่าย
นี่ครับผม ก็ น่าจะเกี่ยวข้าววันนี้นะครับผม
เกี่ยวขดอรอแฟนวะ
เกี่ยวข้าวรอแฟน
เกี่ยวขดอรอแฟน
มันทุบของผมแล้วครับมันทุบของผมแล้วครับ ทุบแล้วครับ ทุบแล้วครับทุบแล้ว
เดี๋ยว
อะไรอ่ะนะ
เออ
รอถีบนะครับเรารอถีบ
เหนียวแม่งเหรอวะ จากที่
เรียบร้อย
ทำพังหมดแล้วครับมันมาทุบ บอกให้มันมาทำไฟมันมาทุบไฟผมเฉยครับ
คอนเนคเตอร์นะ
อะไรนะ
คอนเนคเตอร์
คอนดักเตอร์
นั่น นั่นเทปเตอร์
<laughs> เทปตัวฮะนะ นี่นะครับโอ้
ถึกถึก
ถือกเสย <laughs>
อ๋ออ๋ออะไรอยู่ข้างใน
ขี้เกียจ
ขี้เกียจ
หัวต้องสบาย
นั่นนั่น
ถ้าไฟหัวมันดับแล้ว มันมีเครื่องตัดอยู่เฮือนพอพุ่น อยู่เฮือนพอก็ตัดคือกัน แต่ว่าก็มึนยาวคือกันเด้เห็นว่าก็ได้ <laughs>
โอ้ย
นี่ครับผมโอ้ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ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 
ผม